สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน บรีส ไบค์ ช็อป ร้านเราอยู่ที่ ลำลูกกาคลองสามนะครับ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู Yamaha นะครับ MT ศูนย์ เจ็ด ABS ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวสุดเท่คันนี้ รถสวยมากๆ สภาพหล่อๆเลย รถไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขไมล์ว่าวิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน เลขไมล์ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้นะ ไม่มีการกอไมล์รับประกันคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ส่วนระบบไฟติดทุกจุด แต่ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยว ไฟผ่าหมาก ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต่อกันเลยนะครับ ว่าสภาพรอบคันของ MT ศูนย์ เจ็ด คันนี้เป็นอย่างไรมาบ้าง มีของแต่งอะไรบ้างมาบ้าง ไปพร้อมๆกันเลย ไปชมกัน มาดูช่วงชุดหน้าก่อนนะครับ ชุดหน้าจานเบรกหน้าสวยนะครับ ไม่มีเส้นไม่มีรอย วงล้อแม็กหน้าเป็นวงล้อแม็กเดิมสีเดิมจากโรงงานครับ ดอกยางหน้าเต็มครับ สภาพแฟริ่ง สีทุกชิ้นเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ โคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว ส่วนไฟเลี้ยวคู่หน้า ไฟเลี้ยวคู่หน้าเป็นแต่งนะครับ การเบรกการคลัตช์แต่งครับ กระจกปลายแฮนด์ แล้วก็ มาพร้อมกับกันล้ม กันล้มข้างนะครับ แบบครอบเครื่องของ เค ทู แท้ครับ มีกาดหม้อน้ำด้วย กาดหม้อน้ำ กาดหม้อน้ำแต่งครับ สภาพท่อเดิมนะครับ คอท่อสวยสะอาดไม่มีบุบเสียงเดิมๆ เครื่องเดิมจากโรงงานไม่มีแกะไม่มีซ่อมนะครับ สภาพเบาะคนซ้อนคนนั่งเบาะเดิมหนังเดิมนะครับ สองตอนตรงรุ่น ท้ายเดิม ไฟเลี้ยวท้ายเดิมติดตัวคู่รถมาเลยนะครับ แล้วก็จานเบรกหลัง สวยครับ ไม่มีเส้นไม่มีรอยเหมือนเดิมครับ เต็มๆ ปั๊มหลังนิชชิน วงล้อแม็กเดิมครับ ดอกยางหลังเต็มๆครับ ไปดูชุดโซ่สเตอร์ ส่วนชุดโซ่สเตอร์เป็นของของเดิมนะครับ โซ่ไม่มีตาย สเตอร์ฟันไม่มีล้มนะครับ ฟันครบทุกซี่ขับได้อีกยาวๆ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่อง MT ศูนย์ เจ็ด กันเลย สำหรับ Yamaha MT ศูนย์ เจ็ด ABS ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวเท่คันนี้ ร้าน บรีส ไบค์ ช็อป ได้ตั้งราคาอยู่ที่ ราคาซื้อสด หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ ร้าน บรีส ไบค์ ช็อป โปรลดสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน สำหรับลูกค้าซื้อสดเอกสารโอนลอยนะครับ ลูกค้าโอนเอง รับประกันเครื่องระบบไฟ หนึ่ง เดือนเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ บรีส ไบค์ ช็อป ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ